ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตการนี้เถิด สาธุครับผม นี่เอาของสวยๆวันนี้จะผสมผสาน นี่ วันวันพระวันสมณะก็เลยหยุดหนึ่งวัน วันนี้ก็ขึ้นมาแล้วเอามีพระสี พระหลากสีนะวันนี้นะ ให้ชมหลายๆองค์ ทั้งสีทั้งไม่สีเลยนะ ใส่เขาเรียกว่าใส่ ชมกัน ใครเก็บของพรสงฆ์ได้ทุกทุกอย่างคนนั้นเก่ง <laughs> ก็มีหลายอย่างนะ ตะไบทองเอ้ย ลงรักล่องซาดเอ้ยเนื้อดำเอ้ย เนื้อแดงเอ้ยโอ้ เนื้อเขียวเอ้ย โอ้โหเรียกว่า ซุปเปอร์ เรียกว่าโคลตะละเลยก็แล้ว ชุดนี้นะ เนื้อขาวเอ้ย แดงเอ้ยดำเอ้ย ตะไบทองเนี่ยเอานี้ให้ดูตะไบทองทั้งสององค์ อ่าฮะ ตะไบทองนะ แดงกับดำ ลงสนามคู่กันเลยอ้าวเดี๋ยว เนี่ยสีก็ลงสนามเยอะวันนี้นะ ฉันเรียกว่าสนามพระเครื่อง <laughs> ขอสงชวนชมพระ อากาศร้อนขับไปไหนมาไหนก็ ใช้ร่มใช้อะไรกันร้อนได้ เผลอวูบวาบได้นะสติแตกนะ ผลไม้หลักๆกระทาน มะม่วงก็ดีนะมะม่วง แก้แต่อะไรแต่อะไรได้เยอะ มะม่วง กินแล้วทำให้สายตาดีด้วย นะประสาทดีด้วยหัวใจดีด้วยนะ เนี่ยของดีทั้งนั้นมะละกอมะม่วงเนี่ยนะ สมุนไพรไทยเราเนี่ยแหละ คนที่โลกลืมนะพอสงกินทุกวันมะม่วง วันละสองลูก มะละกอวันละลูกเนี่ยกินทุกวัน ปรุงประสาทสายตา แน่ แถมยังต้านมะเร็งได้ด้วยเอาเอาสิ ทำไปเล่นไปนะ เพราะฉะนั้นต้อง ชมกันไปเรื่อยๆ มะม่วง ผลไม้ไทย ขับไปแล้วอ้าว ตะไบทองเนี่ยทองระเยระยับเลยตรงนี้นะ ที่หนึ่ง ของพระสมเด็จ ทองนี่เกิดจากอะไรรู้ไหมฮะ เกิดจากที่เขา สมัยรัชกาลที่สี่พระองค์ท่าน บูรณาวัดวาอารามต่างๆพระองค์ไหนที่มี กระเทาะหรือเปลือยทองลักมันจะหลุดใช่ไหม พอลักมันจะหลุด ลักหลุดก็จะเปื่อย พอจะเปื่อยก็ เห็นทองไม่สวย พอทองไม่สวยก็ ขูดออกมา ขออนุญาตพระกันก่อนนะขูดออกมาให้หมด พอขูดออกมาเสร็จก็ เก็บเอาไว้แล้วก็มาเนี่ยมาสร้างพระในรัชกาลพระองค์ท่าน แล้วก็มาตีให้แตกเนี่ยมาตีเป็นเส้นเส้นแล้วก็มาใส่ในองค์พระ เนี่ยเขาเรียกว่าตะไบทอง อ่านะครับนี่ นี่นี่องค์นึง แดงนะเมื่อกี้ดำนะ พรสงฆ์บอกว่าให้เก็บให้ไม่ไม่ไม่ทั่วหรอกครับเยอะ ใครเก็บได้เหมือนจะเก่ง ก็ขอกราบงามเลย นะเอานะครับอันนี้ก็ชมกันไปก่อนนะครับ ตะไบทองนี่มีหลายสี มีทั้งเนื้อแดงเนื้อเขียว เนื้อเหลืองเนื้อดำ โอ้ มากมาย เรียกว่าทำไม ไล่กันไม่หมดจริงๆอะประมาณสิบกว่าเนื้อ นะครับ จัดให้ชมกันนะฮะ วันนี้ก็ ดูข้างหลังเนี่ยนะ ใครมีสตุ้งสตางค์หน้าเก็บนะครับ วันสงฆ์ก็ว่าเนี่ยตอนนี้ก็ใช้เงินเยอะ เลี้ยงสุนัขเลี้ยงหมูเลี้ยงหมา เลี้ยงแมว หมูไม่มี เลี้ยงแมว แมวหลายตัวหมาด้วย หลายร้อยตัวหมาจรจัด ทำบุญด้วยทางกุศลด้วย เช้าก็ใส่บาตรพระไปสามองค์ สามองค์ห้าองค์ ปกติก็ห้าองค์ ลดลงมาหน่อยสตังค์เหลือน้อย ก็มีพี่เขาฝากไว้ ใส่ให้เขาอยู่ทุกวันเนาะ วันละร้อย หมดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะโทรไปบอก ไม่บอกแหละเขารู้เวลาก็จะมาเองคนเคยทำบุญ ฝากไว้ทำบุญมั่งเลี้ยงหมามั่ง ฐานแซม รู้เอานี่พิมพ์ กระตอกแตก หรือว่าไข่นกกระทา รู้เวลาก็จะมาเองเลยเนาะ ช่วยเลี้ยงหมามั่งทำบุญมั่ง ใส่บาตรมั่งนะครับ เหมือนว่า เขาได้เวลาเขาก็จะมาเอง ขอบคุณนะพี่พงษ์ทันนะได้รับพระแล้วนะ ขอขอบคุณท่านมาอย่างมาก ครับก็ ผมดูวัดเกตเทโยให้ไปองค์นะ สวยดีเห็นหยิบดูดูว่าสวย ลงรักปิดทอง เขาเรียกพิมพ์อกตลอดนะพี่นะจะดูรายการ ไม่มีโอกาสได้คุยกันทางไลน์ หยิบได้ไปก็ให้ไปเนาะ ของจากใจของฝาก พี่วุฒิมะนาวมาจากพิโลกขอบพระคุณท่านมากนะ แหม ท่านนำมะขาม สี่รสมามาฝากผมโอ้ขอบพระคุณมาก ผมก็ กินบ้างแบ่งเพื่อนฝูงกินกันบ้างนะ นี่พระลงรักปิดทองเนี่ยสีแดงนะ ดำก็ไม่เอา พระลงรักเก่าๆสวยนะคนแต่ก่อน นะ ครับเนี่ยเนี่ยเห็นของจริงนะดูกันให้ดี วันนี้ มีเยอะเนี่ย มีเหลืองเอา ขอบคุณนะครับพี่วุฒิ โอ้ผม มีพระ ซุ้มกอให้ไปองค์โอ้โหดีใจครับบอก แกพูดเองเลยนะบอกพระมีประสบการณ์นะพรสงฆ์ที่ได้ไปหลายๆองค์ บูชาไปแฝนออกไปสวนไปป่าทำไร่ทำนาขับรถ แกก็แฝนสมเด็จที่พรสงฆ์ให้ ดักได้ไปจากพรสงฆ์ ทำบุญไปด้วยอะไรไปด้วย แกบอกเดี๋ยวจะมาเอาผ้าไตรห้าชุดนะพรสงฆ์แกมาดูว่ามีไหม มีที่บ้านมีเป็นร้อยชุดมันขายไม่ได้ ไม่ใช่เป็นคนไม่ซื้อหรอกมันคนไม่มีตังค์ สงกรานต์ขายไม่ได้ มาพระไตรไปนี่จะมาพระไตร ทำบุญวันเกิดวันเกิดจะต้อง มอบพระอะไรพิเศษให้สักอย่างนะมั้ง นี่ให้ไปแล้วนะ <laughs> เอามาขามมาให้แหมเจ้าประคุณนะสุดยอดจริง เลยให้สมกรอเป็นของขวัญ ไปองค์หนึ่ง อ่ายังขาดพี่สมนึกเนี่ย พี่สมนึกเนี่ยโอ้โห ที่หนึ่งเลยอะไรรู้ไหมฮะ ทำมาเนี่ย กินแก่จนโอ้โห มะม่วงกวนโอ้โห แชมป์โลกเลยนะมะม่วงกวนเขาอร่อยมากนะ ได้กินเข้าไปมันชื่นใจไม่เหมือนที่อื่นไม่หวานมากไม่เปรี้ยวมาก ชุ่มคอ อันเนี้ย ถ้าแวะมหาพรสงฆ์ มาเที่ยวหาก็อย่าลืมซื้อมาฝากบ้าง จะให้พระที่สวยไปบูชา มีน้ำจิตมีก็มีน้ำใจมาก็มีน้ำจิตไปให้มอบให้นะ ไม่ยากเลย มะม่วงกวน พี่นึกก็มาดีก็มีมะม่วงกวนน้ำผึ้งแม่ <laughs> น้ำผึ้งป่ามาเลยยกมาให้เป็นลังลังหลักโหลๆเลย ก็ยังดียังกินอยู่ทุกวันนะเราเชื่อใจกัน ของเขาดีจริงแค่น้ำผึ้งไม่ดีเนี่ย โอ้ยไม่กี่เดือนก็เสียแล้วขึ้นดำปี แต่น้ำผึ้งแท้เนี่ยไม่ไม่เสียเหลืองอยู่งั้นน่ากินมาก ก็ยังกินอยู่นะครับพี่ เออเอามาก็ ผสม นะ ไอ้เนี่ยผสมอ้าวนี่แดงลงมาอยู่ไหม กาแฟสัก กาแฟดำเนี่ยนะอะไรยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ใส่ถ้วยน้ำร้อนใส่น้ำผึ้งหยอดไปนิดนึงโอ้ สุดยอดนะไม่ใช้น้ำตาลใช้น้ำผึ้งหยอด ก็ทำเป็นเรื่องปกตินะ เนี่ยพระสงฆ์ก็มีอย่างนี้ พี่ก็ให้มาไปโถไปทิ้งไหม ของดีถึงนั้นไปหาซื้อขวดถึงสี่ร้อยห้าร้อยของแท้ๆนะน้ำผึ้งแท้ๆนะหายาก พี่นึกนะ มาเมื่อไหร่ก็ มีก็มาฝากไม่มีก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ไม่ได้เรียกไม่ได้อะไร ต้องการที่อยาก ที่ที่มีอ่ะ เขาเรียกมาฝากกันกินพอกินแล้วมันก็ติดใจสิของดี เนี่ยมาวันเมื่อไหร่ผมมี เนื้อขาวยังไม่ได้ให้ใครสักองค์ เอฟ ซี นะ เนื้อทองให้ไปแล้ว ขาวนี่โอ้โหหายาก จะขายก็ไม่ได้ราคา ไม่รู้จะเรียกไงองค์ละเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ให้กันฟรีๆดีกว่า ดูแลกันไปเรื่อยๆพวกฝูงกัน ขอบพระคุณน้ำใจไมตรี น้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจ เป๊ปซี่แฟนต้าสไปซ์ น้ำอะไรก็แพ้น้ำใจกันหมด มีไมตรีต่อกันเป็นเพื่อนกันกว่าจะมาคบกันได้คุยกันได้เนี่ยมันเรื่องยากนะอยู่พี่โลกก็ขับรถมาเนี่ยนะ อ่าพี่วุฒิมาหลายเที่ยวด้วยเครื่องกฐินแกก็มาซื้อนี่ อะไรแกก็มาทำบุญเข้าพรรษาเที่ยวพรรษาแกก็มาซื้อนี่ ก็ไม่รู้แกแกบอกแกชอบใจ ได้บุญด้วยทำบุญเลี้ยงหมาด้วยว่า ไม่เห็นพอส่งเลี้ยงหมาเยอะ ข้าราชการนะ <laughs> ราชการเก่าก็เสียแล้วมา พี่นึกก็มาเรื่อย มากินน้ำกัน นั่งคุยกัน <laughs> เดี๋ยวมาผมจะชงกาแฟให้ได้ให้กิน น้ำผึ้ง <laughs> กาแฟกาแฟสด น้ำผึ้งหยอดแม่กินแล้วมันชื่นใจดิ เราไม่มีโรคไม่มีภัยสบายสบาย ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะ ที่ชมรายการอยู่ที่เป็นเพื่อนกัน อยู่บ้านคนเดียว มีคนอายุไอหาเมีย โอ้โหอายุหกสิบฝ่าแล้ว ไปหาเมียมันจะไหวแล้วมั้ยเนี่ย ไอ้หามันจะมาเป็นแม่เราจะเป็นเมียเราก็ไม่รู้แต่จะเป็นลูกดิ ไปไหนอะไปกับใครวะนะลูกลูกลูกสาวว่างั้น เอางั้นเถอะมั้ง <laughs> หาเรื่องเนี่ยอยู่คนเดียวถ้ามีพวกมีฝูงมาก็คุยกันได้อยู่ได้นาน นะถ้าไม่มีพวกฝูงมาก็เหงา ขายขายค้าขายเครื่องสังฆภัณฑ์ทุกชนิดในบ้าน บาตรไตรพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าพระสงฆ์องค์เอามีทุกอย่างนะ นะบอกตรงๆนะ ใครมาบ้านผมไม่ผิดหวังนะแถมยังมีพระเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระเนี่ย เออผมมีสุกรหลายองค์อยู่ นางพญาก็หลายองค์นะนางพญา เออ ขุนแผนวัดใหญ่ก็หลายองค์นะได้กันไปมั่งยังเนาะใครจะใคร อืมเห็นแล้วจะถูกใจ เห็นแล้วจะบอกว่าแม่ เจ้าประคุณเอ้ย ของพรสงฆ์เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานี่หว่า อ้าวขอทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอบคุณอาจารย์ใหญ่ อาจารย์เช นะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์คนแรกสอนให้ดูพระ ตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ พระสมเด็จเก็บเกี่ยวไว้เยอะแยะนะอาจารย์นะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับเอานี่ลงพระ ทองให้ดูสักองค์ ความมุ่งมั่นปรารถนา นี่เนี่ยมันเป็น มิตรหมายให้ดี ประคองตัวกันให้ดีเศรษฐกิจไม่ดี พุทธเจ้าพระองค์ท่านสอนไว้เลยนะ คนที่มีมากแบ่งปันให้กับคนไม่มี คนที่มีน้ำจิตคนที่มีน้ำใจ แบ่งปันให้กับคนที่ มีทรัพย์สินเงินทองมากมายก็ให้ช่วยเหลือคนยากคนจน คนที่ไม่มีถือว่าท่านจะโชคดีมากเลยครับเอาวันนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับ คิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาอากาศร้อนพูดอะไรไม่ออกสวัสดีครับ